งไผ่แล้ว
หมด
โอ้ยอย่ามาเป่าโตเขี้ยวเด้อ ตีเฮ็ดซื่อๆดอก
ขวดได้บ่บ่อย
เนี่ย
ขวดได้
ไปเลย
เร็ว
เอาเลยปาดหมดกับหมดบาทนี่
ขวดขวดได้เร็ว
อุ้ยสามสองบ่อยู่นี่
ป
ป
จักแล้ว
าด
าด
อ้อมอันนี้อยู่
โอ้ยเอากล่องบ่ได้เปิด
เนี่ยเนี่ย โอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเสาร์วันที่เท่าไหร่ก็วันที่สามผมนี่ครับ
วันที่สามครับ
ครับบ่าวโตอีสานมาทำอะไรเอออย่างสิว่าหาดมหัวคือสิว่ากัดหู <laughs> ครับ ครับบ่าวโตหอมบ่าวบอยครับคุณครับบ่าวหนึ่งั
สวัสดีคร บ
บ่าวหนึ่งกำลังไปครับ ครับไปดินที่พูนครับ ครับมื้อนี้มาขุดลองเบิ่งมันแซงยักเทียหนึ่งครับพี่น้องเทียนั่นบ่ปานใดเทียนี่ว่าสิได้หลายบ่ครับพวกแม่ๆเพิ่นไปพุ่นก่อนครับครับไปเดี๋ยวตามไปเรื่องกันครับผมมากับพวก แม่ๆครับมื้อนี้ ครับมาขุดมันแซงครับพ่อน้อง ครับ เศร้าจาก หาขัวเขียดครับ ขัวโอ้ยมาเบิ่งแล้วครับมื้อนี้ก็ดี ไปได้อยู่แถวหุ่น ครับหุ่น ครับเออตาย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 โอ้ย ครับ ครับหุ่นครับพี่แม่แล้วขัวเขียดได้อยู่ป่ะแม่ โอ้ยผมมาเบิดแล้วมื้อนั้น
โอ้ มาเอาอยู่นี่บ่โต
แล้วเก่าอยู่นี่ล่ะเอาอยู่นี่แม่พุ่น
มามาลอยเอานะ
ครับหุ่นเบาหนึ่ง เอาเบิ้งที่มีแห่งคุดมันแทรกหมูขาเด้อันนั้นไหลข้าได้ขัวเขียนไหล ข้าสีขวมไม่ฟังหุ่นครับพี่น้อง
เอาแม่แม่เอาแม่เจ้าแม่เจ้าแม่
โอ้ครับ ครับ
โอ้ไม่เลี้ยงเดียวนี่ล่ะ
หุ่นหุ่นอีแม่แล้วโบกมือ
ปล่อยแล้วนะสองตัวเนี่ยเอาดินถมไว้
มาครับมา
โอ้ไม่เลี้ยงเดียวเดียวมันหอก
โอ้ย
ครับกำลังสิพากันขามครับพี่น้อง
สะพานขามเส้นเฮ็ดสูงกว่านี้ก็บ่ได้เนาะ
ขามสะพานไปหุ่น
ไปก่อนแล้วไปเลยอีเมลแล้วสิไปขุดมันก่อน
ไป
ครับ
มาครับผมพี่น้อง
โอ้ยปัน
เออบาย
เลี้ยงกันเลยซอยปันเป็ดหน่อยพี่น้อง
ตัวที่สามบอยบอยมาแม่บอย
ฮะ
เขา
ตัวที่สาม
เขาบ่สนใจแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ครับอุ้ยยันแต่เมือนครับพี่น้อง นี่มันเป็นสะพานนะครับขัวขัว
หัว หัว กิ่งไปมาตกหัวบึ้มจะบาดเนี่ยนะ
ตกบ่ได้ดอก มันสิหดเบิด พี่แม่กำลังขามมา มากุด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 มากุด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 ขัดพูดพูดมาแล้ว แล้วโอ้มาเก่งเนี่ยมามากุดเร็ว มากุด กุดเร็ว กุดกุด กุด
ไปที่ละลูกไป
โอ้ย
เร็วเดิน
มากุดเร็ว
เร็ว
มามา กุด อู้ยันเออน่ะลงหันละเออแล้วตัวเย็นบ่บัดนี้ครับพี่น้องเพิ่นมาบ่ได้
เอา
น้ำมันขึ้นเด้นี่
น้ำขึ้นให้รีบตัก นี่โอ้ยเก่งไหลหนาวบ่บัดนี้หาสิใส่คนเด้อ
เอาเมื่อใดสิพาไปจกปลาหักกล้วย
ผมจกเบิ่งในสามตัวครับมือนี่
บ่มีบ่
มันก็กันรอบไปเรื่อยที่ไข่อยู่แม่
เนาะ
ครับ ครับ กำลังไปหาพิกัดอยู่ครับพี่น้อง ในผู้เชี่ยวชาญนี่พอดีบ่าวตัวมานำกลนี่เมียเรา คนละหมันเนี่ย อีบ่าวตัวนี่ ครับบ่ จากเด้อว่าสิได้ทำได้ได้ซั่นไหมก็เอาไปพี่น้องอาศัยว่าไปหาเขาน้ำหมู่ก็ดอก ครับพี่น้องฮอดพิกัดเลยครับ มองมันหัวใหญ่ รับประกันควบใหญ่ว่าสิอีแม่เรามาหยามมึงเหรอ คันบ่ใหญ่นี่ให้บีบหำบาบ่อย ครับ พี่น้องก็เอาบ่าวบอยไปซอยครับพระกามา บ่ได้ลงคลิปหลายมือวันพระเจ้าว่าคือฮอดหลาย บ่าวบอยมันหัวใหญ่สายาเพิ่น
ครับก็ว่างพี่น้อง
บ่าวหนึ่งพอแล้ว อืมครับ เอาเบิ้งครับพี่น้อง ใส่ละติงเพิ่น แม่นคักบ่ล่ะ
เนี่ย
เฮ้ ติงบ่ล่ะ พาดว่าติงใหญ่แม่นบ่ <laughs> บ่เป็นตาดอนบ่โอ้ย มันบ่าวหนึ่งเฮ็ดเส้นบ่าวโตแล้วครับพี่น้อง เอาเฮ็ดก็เฮ็ด
มันสิ จับหัว
หมูยโอ้ยลงหัวให้กระบุญโอ้แต่ว่าติ้งในในน่ะบ่ เห็นแล้ว โอ้ยมีหัวให้บ่บู้เหรอวาสนา ใส่ <laughs> เอาหัวขึ้นมาเบิ่งกัน
เอาหัวซะก่อนพี่น้อง
ครับ
หัวใหญ่บ่
เดี๋ยวนะ
อุ้ยอย่าโลนึงอยู่พี่น้อง ปาด ว่าหัวใหญ่คัก
ปาดกับปาดแห้งโพด
ว้ายพี่น้องเบิ่ง <coughs> ครับบ่เป็นทั้งบ่าวตัวดอกแต่ว่าทั้งบ่าวหนึงใช่แต่ว่าเข้ากัน
นี่แม่งว่าไงได้ไหม
หัวใหญ่ครับ
มาทีเดียวนึง
อืมครับเบิ่งคนบ่เป็นตาหมัน
ขามันเน่าขามันเน่า
หมอเบิ่งคนบ่เป็นตาหมันโอ้ยข่อยมาเงิดเนาะ
นี่ก้นนี่ก้นก้น
โอ้ยอันคือข่อยก็แค่นี้อยู่
ออกแล้วออกแล้วเบานึง
ว้าย
โอ้
โอ้
งาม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 
ตลอด
อย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัด อย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัด
ครับพี่น้อง บ่าวหนึ่งพออีกแล้ว อุ้ยเขีย
บ่ล่ะเอาออกก่อนเอาที่จัก
แม่นบ่
โอ้นี่ขาดอยู่นี่ขาด
แมนอยู่แมนอยู่กับเป้า
เกือบเป้า
เขียเคยใหญ่สิบ่ใหญ่บ่
เนาะ
แม่นบ่
ก้นแม่ก้น
ไปมาแม่ไปมา
โซ่
บักหยังนี่บักดิกดุกหรือบักอะไร
บักดุกดิกมันบักดิกดุก
เขียวกุด
บักดุกดิก
บักกุด
พี่น้อง
กุด
ถอยออกไปก่อน
โอ้ยมีบ่โอ้ยมันเป็นแต่แองนี่
นะ กันหัวไง
พ่อเราบ่เดียวนี่
ก็จนสิจบจนสิ
สองชั่วโมงผมจะ
จนสิ
ว่าง
จนสิจบคลิปเลย
อืม
โอ้เป็นหอมแก้มแถบบ้าน
โมเมนย่ำอันนี้ได้บ่เนี่ย
ครับมาลุ
หอมแก้มเป็นเงินได้บ่
อุ้ยมาติงไงเนี่ย
โอ้ติงไงหัวใหญ่เด้
อ้าว
ขุดก้อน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 นี่ก้อน
หัวมันมันใหญ่ครับหัวมัน
เอาได้อีกแล้ว
โอ้ยหัวสองเลยนี่ ครับ
โอ้ยหันมา
บอยบอย
ครับ
บอยมาเบิ่งที่ละทางมันทางมันเหมือน
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินทินอีสานครับมื้อนี้มาครับบ่าวโตบ่าวบ่าวบอยเบนิดครับ
โอ้นี่ดีหัว
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับกำลังรุ่นอยู่
มาคนมั่น
หัวนี่โอ้ยมาหัวใหญ่แท้
ลุ้นน้ำกันครับ
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
กดลึกๆกดลึก
พานสุม
ๆชุ่มหัวกัน
ปอบมีเพ่งตัวเนี่ย
หนึ่งมันนั่งลงหมองเดียวเด้บ่ได้ย่าง
ผู้ใดหัวใหญ่นี่คือเอิ้นว่าปอบ
ยังเป็นปอบอ่ะ
ปอบมีม่นดิ
อีแม่เห็นพ่อ
สิบ่ใหญ่ดอกดาดินตีงน่ะ
บ่เห็น
อุ้ยหัวนั่นพี่ใหญ่
หัวแรกนี่สิ
คนลงมาข้าง
เนี่ยโอ้ย
โอ้
หุ่นเมื่อกี้
ผูกแขนในบ่าวนึงเนี่ยพี่น้องบ้านี่
เกียตะปาที่ละผูก
โอ้แขน
ไปหาเขียดตะปามา
บ่บ่บ่เครียดต้นไม้
หัวหลุด
โอ้ย
อุ้ยมาสิบ่หน่อย
อยู่
อุ้ยใหญ่เด้
เป็นลม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้า
เป็นหัวแม่
ยุบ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 
จึมจึมจึมเบิดเบิดจึมเบิด
มันสิบาทมันสิบาทเออยังกำลังปวก
โอ้ยโอ้ย
มางามแท้แม่หัวมันแม่
โอ้ยจังสีมันต้องถอน
จักสีมันต้องถอน
อันลงหัวก็ลงดีครับ
น้ำไปหาน้ำสีน้ำแต่วันสิสุด
เบิ่งครับเบาหนึ่งหัวที่สาม
ระวังเด้อ
ไปตัด
หัวมันด้วยเข้าไปให้
บอกบ่ได้นะโอ้ยมาซับไก่แท้
เอาผู้เสียวซ่านเขาบริซับไก่เด้มันเปียงแห้งซื้อได้ซับไก่
อ๋อมันขาดไปเลยเห็นบ่อืมขาดไปแล้วก็แล้วหมู
ซ่าเฮาบ่ได้ได้ครัวแต่เขียไส้
ใช่ละ
ไอ้ละ
นั่นพองหัวมันเถอะ
ดินมันเอาปะ
มันระวังยากเลย
นี่บ่ได้คือเป็นตะยาวเลยหัวโอ้ยซับแล้วบ่จักลงไปลุมบ่จักนี่
ต้องดึงขวดมันออก
ซับอ้อมๆเบิ่งกัน
ทำงัดนั่นแหละขึ้นเบิดเลย
ฟังอีกว่านึง
พูด
โอ้ยหัก
อุ้ยมาหานใหญ่เลยแม่นนี่บ่ห่างใหม่บ่โอ้ว่ามันขานมัน
พากันนั่งรุ่นอันคักรุ่นแน่พี่น้องเอ้ยว่ามันรุ่นคักก็รุ่นหวย
ฟานคอเหล็ก
แต่ว่าอยู่เลิกอยู่หรอก
สาธุเด้อปูเอ้ย
เอา
อยู่ไตผิดละ
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
นี่
ป้าดพี่น้องหัวบักใหญ่เด้ครับ
ขั้นแบบนี้
เลิกเว้ย
นี่เดี๋ยวของแถมก็ตรง อย่างนี้
เสียคักนะ
ครับ
ถออยู่ดิผู้ขุดก็ได้เท่าแล้วก็ได้
ผู้เบิ่งก็มีแห้งครับครับเห็นบ่าวหนึ่งขุด
เออ
เอาดันดันดัน
มันเป็นดินอันจังไดละไอ้มัน
มันอยู่
มันเป็นดินอันแบบว่าโอบแล้วนะดินโอบ
อย่าไปดึงเด้ออย่าไปดึงฝัง
เล็ง เล็งขาเล็งเล็งละเล็ง
จ้ะ
ข้านี่คืออ่อนแท้กิ่งนี่
คือเบิดล่ะ
ออกแล้วดิ
โอ้ย
อ๋อไม่เอา
กิ่งนี่คืออ่อนแท้
อาสนะ เอาครับเมืองนี่บ่ครับ
เอาไปดึงหัวมัน
ไอ้โอ้ยหัวยาง บัว เฮ้ย มันเป็นมันครับพี่น้อง ดาราครับนี่ ว้ายแอะคือแกะเลยว้ายครับติงหนึ่ง
โอ้ย
หนึ่งถึงกันพี่น้อง หัวใหญ่มาจากอุ้ยครับ
มันหัวแก่หนึ่ง
มันทอนี่กว่าอยู่มาจาก อ๋องาม หัวงามเนาะ
เออ
บ่าวโตพ่อแล้วครับผม
ก็คือ ครับท้องติงนี่ถ้าคันที่มีหัวบ่มี
อย่าสับเด้ออย่าสับโอ้ยอย่าสับใกล้หลายโอ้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 
ไก่ผดบ่ฮะ
หัวมันนอน
มันไปโพด
เอ้ามันวางอยู่คือมาหมุนให้คือบ่
ใช่ละ
นี่
นี่พี่เจ้าเวิ้งไปผีเวิ้งพี่
ครับ
นั่นคางเสียมันสิถือด้วยนะ
ว้า ครับนี่แหละจึงได้รุ่นต้องพี่น้อง ครับนะ รวมด้วยช่วยกัน เพราะว่ามันหัวใหญ่
เอามือควัดเอามือควัด
โอ้ยออกแล้ว
เอามือควัดควัดก็ต้องเอาเสียมเอามือควัดเอา
อุ้ยอุ้ย
หัวใหญ่บ่
สองหัว
นั่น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 
มาแม่เฮ้ยเร็วมาแม่เฮ้ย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 
ว้ายบทท่านไหนเห็น
อย่าสับเด้ออย่าสับเด้ออย่าสับเด้อ
อะไร
มันใหญ่มันใหญ่
โอ้ยมันซ้อมหัวได้อยู่หันเด้อโอ้ย
เฮ้ย
มันใหญ่
โอ้กบไง
ปาด
ตัว
เฮ้ย
พี่น้อง
โอ้
มันครับส้มพี่น้องส้มมาคันบ้าตัวพ่อโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ยิงไปยังไปไหนเด้อ
มันคงบ่าวหนึ่งมัน
แต่ว่ากับแน่อาจจะลงหัวก็ได้พี่น้อง
เอ๊ะ โอ้ยานบ่ บู ขี้ดิน
ยังยังยัง
บ่ขี้ดิน
พี่หัวอยู่ข้างล่างพี่น้อง
อิซูบิชิบ่
ก็ออกแล้วล่ะ
เอ้าว้าย
พี่น้องเอ้ย
ครับ โอ้ยวาสนาโว้ยนี่แหละครับ
วาสนาอึ้งยิง
คนเท่ากับเบิ่งโลดเบิ่งแต่หัวมันกะจักแล้วว่าไผเป็นจังได พี่น้องปล่อยกิ่งหนึ่งเนี่ย
ลงแล้วบ่ครับ
เออนี่เด้อนี่ดิ นี่ดิ
อืมคนอีกคนอีกคนเห็นแล้วบ่หัวมันตัวมันใหญ่หัวงาม
เออขึ้นมา
ใครอยู่ใครอยู่ครับ
โอ้ยบาดตัวเฮียงบ่กล่องมันนี่ โอ้ยมันมีแต่หนามอย่างสิขวบมันนี่
หัวเนี่ยมันได้พี่น้องเลย
โอ้ยโอ้ย เอาที่ไกลๆเนี่ยเนาะ
เด้อน้องหนูเด้อมาคนมันไง
เอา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  ลุยจะสาวเด้อจองเด้อ
มันดอนนี่
คนลงอีกสักลงอีก
เมาไว้แล้วมันดอนนี่เมาไว้แล้ว
สักแล้ว
โอ้คืองัดไว้แถโอ้
ฮะ
เอ อโอ้ยหากินดิ
หักแล้วแล้วไปงัดมันน่ะ
ว้าย
โอ
พี่มัน้ขาพี่
ยหน่อยันดู
โอ้ย
ให้มาจองให้มา
ยันดูขาได้
บ่ได้ที่แตกซ้ำโอ้ย
จองอ่ะ โอ้โอ้โอ้
ออกกล้อง
เอ้ย
ครับ
เมื่อที่แตกแดกปอดซ้ำอาจารย์บ่าวหนึ่ง
ว้าย อุ้ยละ
โอ้ย
โอ้ยมึงเนี่ย
ฟ้าได้ดินพอครับดินนั่นผู้ผู้ครับพี่น้องสงสัยสิใหญ่โอ
โอ้กู้
ย ป้าด อุ้ยมาขากมาแน่พี่น้องเอ้ย
ง่วงอยู่บ่ล่ะพี่น้อง
นั่นแหละคุณว่า
ของซะบักแหง
ปาดไปโอ้ย
โอ้ ย โอ้ย
โอ้ยถือว่าใครอยู่
ฮะ
โอ้ย
โอ้ยงามอยู่
โอ้ ยมาขากมาแน่โอ้ย
แบบงามแล้วพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยทั้งขี้ดินมาสิได้บ่โลหนึ่ง
เอางามอยู่
ครับ พี่น้องมาพอทิ้งหนึ่งเลยครับแต่ขั้นที่มีหัวบ่มี หามาจองไปก่อนเด้อให้ก็ดี ครับพี่ว้ายคือเธอลอยมาพี่ เนี่ย ว่าคือเธอลอยมาพี่ พี่น้องเอ้ยครับมีหัวบ่ล่ะ อ่าเห็นอยู่หัวครับ พี่น้องนี่นี่นี่ ครับ ครับมือไม่ฮัดครับในหัวหนึ่งก็ถือมาบุญแล้วละคลิปนี้ <laughs> เข้าบ่ต้องโลภมากเข้ามือใหม่ อุ้ยหัวงามอยู่ครับพี่น้องปาดล่ะ อุ้ยงามงาม
พ่ออีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อันไหนครับ
ต้นนั้นพ่ออีกแล้วบ่
บ่ว่าแต่ข้าน ข้านหลายโพดแถวนี่แต่ว่าจักสิมีหัวบ่มี
ผ่านอะไรพ่อหนึ่งพ่อหัวผ่าน
ว้ายคือ อุ้ยมาติงไงเนี่ย
ห่วย
พี่พี่พี่ปาด
แต่หมองจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งว่ามันลอยไปไหนพี่ พี่พี่พี่เอาเอาคือบ่ล่ะ คือ
เออ
ขุดอ้อมๆไปครับ โอ้มันผีมันมีอยู่ตัวนี้
โอ้ย
โอ้นั่นเด่นดิ
หัวใหญ่บ่ล่ะ
คนอ้อมไปก่อน
พี่พี่
เอกสุนเนี่ย
พี่พี่
อย่างงัดดิ คนไปคนไปคนไป ว่ามันมีอีกอยู่หมดติงหนึ่งนี่เด็กติงหนึ่งกับโลกนี่นี่
เนี่ยสองติ่งสามติ่งนี่
สองติง เออ
วาย
โอ้
เอาแม่ดินเอาอันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
ควัดแล้วควัดแล้ว
โอ้เชี่ยวชาญนะแม่ เอา
จักไผล่ะที่เสี่ยวซ่าน
ครับมาตัวเปลี่ยนมือให้ดินขึ้นสามติ่งครับพี่น้อง
แม่นอยู่บ่ล่ะนี่ครับ
แม่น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 เพิ่น
โอ้พี่น้อง
นี่ละ
โอ้
ครับ โอ้ป้าด
โอ้งามบ่ครับโอ้
โอ้ย ของฝรั่งยังบ่ทอพี่น้อง
ไม่
มันฝรั่งบ่ทอดิ
ยังไงเขาเจ้าเสียใจหลายกันฝรั่งซ้ำนี่
บ่ของฝรั่งมันมัน
อืม
ไอ้ดินพอแล้วพี่น้อง บ่าวโตก็พอคือกัน แต่ว่า
เอาเด้อเบาหนึ่งเด้อ
มาท่วมห้องไอ้ดินนะครับ
เอา
พี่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 
หัวจะเลยพี่ผีหัว
พี่
เอา <laughs> บ่แม่นบ่
แม่นแม่นครับบ่ล่ะ
โอ้ย
เอาแม่นบ่ หึ
ใส่ล่ะว่าเอาตัวหัวมัน
เอา โอ้ยคือตังกว่า
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าตัวเด้อ
<laughs> โอ้ ย
โอ้ยข้าวภูเขาโลกานี่
ติ่งบักไงหนึ่งพี่น้องมองหัว
กลับไปเบิ่งบ่าวโตต่อครับพี่น้อง
โอ้ยเศร้า
ครับพี่น้อง บ่าวโตก็มีติ่งใช่ปะทั้งไอ้ดินโอ้ย
ผมซักสีเลยเนาะ
ครับอ่ะมาเบิ่งบ่าวโตก่อน ครับออกก่อนบ่นี่ ครับอ่ะ จับคานมันออกเกี่ยวก่อน
สองจริง
ติ่งไว้ขันโอ้นี่
สองจริง
ครับพี่น้อง
บ่เนาะ
ครับขันที่มีหัวบ่ทันล่ะ
อ้าวที่จังลูกมีสองจริง
เห็นบ่ครับ
ก็บ่เห็น
ครับบ่าวโตเบิ่งหัวกันแต่ว่าติ่ง บ่าวโตบ่คล่องปานใดเด้อ
นี่ ลงแล้ว จะเป็นหัวมันหรือเป็นหัวหยังล่ะนี่
ครับ โอ้ยพี่น้องมีอยู่แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ปานใด
โอ้หัวนี่สิงามบ่ คือบ่เห็นระเบาตัว
เห็นบ่ครับ
หากใหม่ลูกหัวมันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่ล่ะ โอ้ย เย็นเย็นเลย หัวไม่ตางามอยู่ มาตัว
อะไรมา วัดเบิ่งกันเนาะ
อืม
สุดแล้วบ่จักนี่ งัดได้บ่จัก
เพิ่งงัดเพิ่งงัด ขุดเปลี่ยนก่อนเออ นั่นแหละ
แสดงว่าได้แล้ว ครับ
อุ้ยงามอยู่
พี่น้องบุ้ย
นั่นดิโอ้ยงามอยู่
นะพี่ ครับพี่ อีกกิ่งหนึ่งครับพี่น้อง มาตัวให้ดิน ขุด นั่นนี่นั่นนี่นั่น อุ้ย ว่าใหญ่บ่
ยังไม่ได้
พา ยีน้ำมูนี่ละ
สิใหญ่บ่นี่ โอ้ย
ว่าโอ้ยอ้าว อ้าวนี่นี่นี่ นี่
ลงอีกอยู่นี่
นี่โอ้
นี่พี่น้องครับ
ก็ไข่อยู่ทำนี่ก็ดีเอาปอไอ้เปีย กันตัวนั้นนะ ตั้งแต่มันอยู่เหี่ยงกันได้เนาะ นั่นนั่นอุ้ย
นี่โอ้
ตึงอยู่ตัวนี้ เขาแค่นี้อยู่ครับ
สองนี่นี่
เฮ้ย
สองสองไข่
โอ้ยตัวผู้บ่
อืม สองไข่พี่น้องแม่นอยู่ ไอ้สองไข่ โอ
ว้าย้แฝดบ่ยะนี่
แฝด
ปาดพี่น้อง
แต่ว่าหนังใหญ่ไปไหนสองไข่มัน
อุ้ยหัวใหญ่กับไข่ดอกทำนี่
อืม
ไข่ก็บ่ได้ นั่น ปาด ไปเรื่อยอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าดินเพิ่นผุดีกันด้วยดินเนาะ
เทียดินภูมันเกิด
พอมีบ่โอ้
พอ นี่มันเป็นหัวมันสีหลวม
ครับหัวรวมมันเคลื่อนตัวไปได้เด้ครับคือว่า ขนาดปิจิอยู่บ่จัก แต่ว่าติ่งก็ติ่งมันใหญ่หนึ่ง
ใช่แล้วบ่าวตัว
จาก ไปผุนมาจาก
โอ
โอ้้ยมางามเนี่ย
ย
ครับลูกหัวดีดีครับพี่น้อง อ๋อเนาะแถวนี้น้อยดินเนาะ
โอ้
อุ้ยหัวใหญ่เนี่ยมาตัวก็ไปดินอยู่สองคนครับ โอ้
โอ้
ย
โอ้
โอ้ย
ยพี่ดอก
โอ้ยพ่อเรื่อยๆเนาะถือว่าพ่อถือว่าพ่อดูดิ
พอเรื่อยๆ เอางามอยู่ตัวละ
ป้าดดินผุผุแห้ง
อืม
ป้าดครับพี่น้อง อุ้ยที่ใดครับพี่น้องป้าดหัวมันเนี่ยขึ้นไม่อยู่
โอ้ ย พี่น่ะหัวมันจังไดมานอนพี่น่ะโอ้ย
หัวมันหน่อยเด้อบุ้ย ขับสับออกโอ
โอ้
ย้
ยตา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 ยบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
ใหญ่เด้อเนาะดินเนาะ เอ้าไผสิไปขึ้นว่าสิไปอยู่พูน
เป็นไหนล่ะมานอนเฮ็ดโคโลอยู่ข้างบนพี่ใส่ละตอนมันขาดออก
ครับ โอ้ย
พุ่นน่ะ
อ้าวบ่สิได้ ของหวานอยู่บ่ถ้วยหนึ่งตัวมันขาดออก
พุ่นน่ะ
ป้าดงามแฮง มามาตัวไม่พอว่าคันปงโคโลอยู่นี่
ว่าอยู่ไอเห็นหัวมันตัวนี้ตัวนี้ขาดไอ้คั่วออกมาว่ามันขี้ดิน
<laughs> ครับ ครับปงโคโล
มึงแน่
ปงโคโล โอ้ย ผิดหวังซ้ำเท่าเลยล่ะพี่น้อง
บ่ทันอิ่มบ่เนาะ
<laughs> โอ้ยนี่เห็นอยู่นี่ปงโคโลนี่ครับ <laughs> นี่เห็นปงอยู่นี่มาตัวละมันไผเอามาไว้
เอ้าแม่นิดใบหนึ่งอยู่ไอ้หัวหนึ่งข้างอยู่ตรงใบใหม่ก็มี
โอ้
<laughs> บ่โล
<laughs> ขาดทิพย์
หัวมันนั่นงาม
น้ำมันผุมาเลย
จักแล้วผมก็ว่าแม่ได้ห้องแซวแซวอยู่ หัวเพิ่นห้องรอเข้าไป ดีนะโตนบ่ตัดสินใจแลน
มันไปอยู่ตรงนี้มันลงกันเลย
แม่แม่เห็นมันดูอันนี้บอกบอยที่เอาชีสมาเนี่ย
แม่นบ่ล่ะไอ้ว่าแม่นหัวมัน
จัง
ตัดดากบักโต
มันแม่นบ่
หมดลี
ก็ลงไป
กันละหัวมันโล่งหันขวดเบิ้งมันเป็นขั้นจริงมันตัวนั้น
มันเป็นมันดีบ่ล่ะ
กระเบิดศาสตร์มันนั่นแหละ เจอไอ้ายนี่ไอ้ายเรียนมา
อืม
เออ
เจอไอ้นี่ไอ้เกิดก่อน
เออไอ้เกิดก่อน แม่นว่าละเบิ้งกันโอเคไม่หมอเออแม่นอยู่
มัน
สักวัน
แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นแม่น
เผาเราว่ามันแมน เขาสบ้านบ่แมนแมนบ่แมน
กูได้ไกลพี่ห้ามกูได้ไกล
เอ๊ะเขาเคยซับแต่ตัวแถวนี้
หมอหัวนี่นะซับออกเครื่องหนึ่งไอ้สิหัวมันยังนอนอยู่ในใบใหม่
มันนอน มุ้ยมันเป็นตะเล็ก
จักลาหัวทอแข้งนี่ว่าจัก
อือ
บ่มีเลยข้านทางอืม
โอ้ยหกหลายพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
นี่มันมาทำอร่อย
หัวบ่หันเกือบบักตัวบ่ถ่วง
บ่ทวนซับอีกเพราะว่า
<laughs> ปล่อย ปุ๋งโคโลอยู่นี่ละมันเหนียว เหนียวดีเลย
อุ้ยมันวนถึงเนี่ย
นั่นละมันลงหันละติงมันละหำ
อุ้ยมาลงมาทีเล็กครับพี่
เลือกอยู่เด้
อืม
เอาคนเอา
เหนียวเด้หัวมันแนวนี้
โอ้ขอคุณขอขั้นเยอะก็ไม่ติดคนนั่น
ข้อขาดน้อยๆอย่างไอ้แหลกนะ
คนของหน่อย
เห็นแล้วบอกยาย
ผมหน่อยพ่อลูก
บ่บ่เห็นบ่อ่านหมานี่คือบ่เห็น
ว้าย
เหนื่อยเกิน
พี่น้องเอ้ยครับหมดตอนดัก บ่ไหว
ข้างนึงมันไปทางแม่แม่คุณยายคุณยายจัน
อย่าหัวโทรหา
ตัว
อุ้ย
โอ้ยเป็นหอกเป็นตาญาติ
อุ้ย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 พี่น้อง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเออ
เอาคืนเอาคืน
ครับ
มันกวดบ่ให้ถึงแม่เอ้ยหมดกัดดากเอ้ย
ไอ้ ตื่นพ่อแม่
เนี่ย
หากินเอ้ย
เอ้ย
เนี่ย
โอ้หมดแล้ว
แม่จะเห็นขันบ่
เอากระเป๋าออกสิ
คุณลุนอยู่
กระเป๋าออกเตี้ยเซน
สาขีดินใส่กระเป๋าเจ้าของมันเลย
จ้าตัว ยันมูมาไก่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อุ้ยจะซับด้วยดิน
อุ้ย
คันเขาอยากเขาก็ซับรถ
ว้า
ว้าย
ยหัวบักใหญ่ได้อีแม่สับแก่ขาดเครื่องพุ่นอ่ะ
อียังมาดิ ว้าย พวกนี้พี่น้อง
คอยบอกแล้ว สับ
ครับ
ใจเด้
เฮ้ย
แม่ว่าอีหยังจะว่าอีหยังมันขวด
โว้ยเสียดายเถอะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งหลังหลังเบิ่งโต
ครับ เฮ้ย
บ่โตทั้งนี้ใหญ่กว่าทั้งนี้ใหญ่กว่า
ว้ายโอ้ยเศร้าดอก
ใหญ่กว่า
ครับเสียงสีเบิดเลยพี่น้อง
บ่เบิ่งของแม่ บ่โตจังสิหัน
โอ้ย
โอ้ย
ใช่ครับ
แต่ของแม่ละ
บานครับล่ะครับพี่น้อง
แม่ ใช่แม่ขาดเครื่อง โอ้ยขาดครึ่ง
ครับให้ให้ก็มาปลูกมันในแถวนี้พี่น้อง
มึงพี่น้อง ม้วนไหลม้วนไหล
ขวดโลดเว้ย
หัวมันงามไปความ
บ้านนึงนี่บ้านนึง นี่ค่ะมันไปนี่บ้านนึงนี่นะ
หารอเบิ่งแต่มูลละมู
บ้าน
บ้านนึง
ไว้ไว้
ต่างคนต่างสาวไว้ไว้ครับพี่น้องคุณละ
ทางตาโตอยู่นะ
เอาเลยเมีย
ที่บ่ได้เมียน้ำเขา
อะไรกับต่างคนสอง
แม่สองหัว สองหัวแม่โอ้แม่
ฟาดพี่น้อง
เพิ่นมาสิแม่
แค่คือใส่ได้แล้วม้วนหิน
แม่เดี๋ยวมันโดนไม่ใช่น้อยนะแม่
ครับอีแม่เรามาเห็นล่ะ ครับม้วนครับครับมื้อนี้
อืมไปตัวหมูไปหันตัว
โอ้ยแม่
ครับผมอยู่นี่ก็ได้เอาเลย
พูดไปแม่
โอ้ย
นัดน่ะ
ไอ้นึงที่คุดให้
ไอ้นึ่งนั่นไอ้นึ่งนั่นพูด
ครับพี่
เอาเขา
เอาคนลูก
เขาหลอดไปแล้วพี่น้อง
ครับ
หลอดไปแล้ว
ครับหน่วยกาตายบาวหนึ่งกำลังไปขุดครับพี่น้อง
ไอ้นึ่งมัน
เบาหนึ่ง เบาหนึ่งมีคนทับขาดขาด
แต่ว่ารับผิดชอบรับผิดชอบหัวข้างเราเด้อเหรอครับไปถามข้างเราเด้อ
มากเลย
เบาหนึ่งกดไปสามขาดเกิน คนนี้คนนี้ขุดจอมเนาะ
บ่ทับดอกเทียนกลมัน พูดออกกว้างๆลูก
อืม
นี่โอ้ของคนขาดด้วย
โอ้ยขาดแล้วบ่มี
นี่นี่โอ้อันเดียวกันอีหลี
โอ้ยแสดงสีแดงกันที่สองอัน
โอ้ยจะได้แบ่งกันคนละหัวได้บัดนี้แม่
ครับตาเบิ่งครับบาวหนึ่งกำลังสิ
แม่ขุดออกเป็นน้องสาคนได้ขุดขุดออกนี่แม่สาใส่อีแม่เลย
เออ
ใส่ละหัวมันล่ะ
ไม่ได้เห็น
มันเห็น
นี่ละค่อยๆเป็นค่อยๆไป
มันแม่นบ่ล่ะแม่เอ้ยบ่แม่นสู่เพิ่น
แม่น ถ้าบ่อยเนาะ
แมน
บ่แม่นอีหยังเพิ่นบ่แม่
โอ้ตาย
จัก บ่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 นั่นเพราะว่าไอ้บอยมันเอาอยู่
ยังไงเนี่ยเว้ย
แมน
ครับถามว่ารุ่นทั้งนี้แม่มัน โลหนึ่งบ่จักหัวนี่พี่น้อง เตรียมตัวรุ่นน้ำกัน
ของหัวดินี่มันลง
บาวตัวอยู่ไกลๆครับมุนเข้าไปบ่ได้
โอ้ขาดพุ่นพุ่นหัวมัน
กล้องกล้องกล้อง
นี่หัวหนึ่ง
อุ้ยครับ
เดี๋ยวหัวหนึ่งเดี๋ยวหัวหนึ่งเดี๋ยวหัวหนึ่ง
นานหัวงามๆ
ติงกันนะ
จริงเพิ่นเนาะศักดิ์ศรีเลย
ขั้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ติงห้าภูเขาเล่ากาว่าซั่น
บ่สมติงเลย
ไม่สมศักดิ์ศรี
โอ้หัวนี่สิใหญ่หัวนี่สิใหญ่
แม่นบ่
อันนี้ถึงอยู่
หัวนี่สิใหญ่อยู่
ในคัก หุ่นเขาในจุ่มนั่นเนาะเขามีผ้าเนาะ
เอาหอดแล้ว
โอ้ยหอดแล้วหอดแล้ว
แม่นอยู่แม่
เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ครับ
เขามีผ้าเขา
หมุนเข้าไปเลยครับมันขุดได้อยู่ดอก
หัวนี่สีงามอยู่ครับผม กว้างๆเด้อเบาหนึ่งเด้อ
โอ้ย
หัวเงาดินี่โอ้
โอ้ยยังไม่ยาวหลาย
ดินคือติง
ออกแล้วออก
ครับ
นั่น
แล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยแกะแกะแกะ
ปอด โอ้ยดินครับพี่น้อง
บ่ยาวซ้ำ
ไหว <laughs> ใส่ละหัว
ใส่ละ
อย่าแกะออกเบิดครั้งได้ละหัวสิเบิด <laughs> หมูหัวข้าวอยู่ พี่เมียมาโอ้ยโอ้ยอ่อนใจเลย
ได้สองอันซ้ำกัน
โอ้ย
ได้สองปอซ้ำกันอยู่งามอยู่งามอยู่
ครับ
อย่าท่วงแห้งมันจอยลง
ครับผม
ครับ
จอยลง
มาโตกันทีครับ ที่หาต่อยจะข่าวครับพี่น้องครับ อี พี นี้ก็คือที่พ่อซ้ำนี่แหละครับ
แหม
ครับขอบคุญขอบคุณนี่พ่อแม่ทุกคู่ทุกคนเด้อครับให้ร่ำรวยเงินทองครับ
ข้ามันมาหัวเก่าลูก
กัน ครับ
เอาแม่จำต้นรถเนี่ย
เดี๋ยวบาโตสีต่อ อี พี สองค่ะอีกแค่หัวไฟสู่เบิงครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขุทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ